ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับวันศุกร์ที่สิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะพี่น้องเนาะวันหวยลาวพัฒนาออกนะครับ ครับวันนี้พ่อแต้มวันนี้พามาสรุปเลขลาวพัฒนาอีกเนาะพี่น้องเนาะสิบสองอาจารย์ดังนะพี่น้องเด้อ ครับนี่คือมื้อวันพุธเนาะพี่น้องเนาะวันพุธที่เก้ากคหกแปด ลาวพัฒนาออก สามเจ็ดหก สองสามสี่ ครับเด็กล่างก็ออกหกสองนะพี่น้องเนาะ ครับอันนี้คืองวดที่ผ่านมาที่โปรแกรมสรุปให้เนาะพี่น้อง นะครับ เด่นหก รองสองกับเจ็ด ก็มาหกสองแต่สองโปรแกรมก็เน้นด้วยกันเน้นว่าพี่น้องเพราะว่า สองหาหาคะแนน หกนี่ก็หกคะแนนบ่พี่น้องให้บอกโปรแกรมสัตว์ วาย ซี ไว้ นะครับส่วนเจ็ดนี่ก็ล่องมาอีก นะครับ ก็เลขเลขออกหกสองนะพี่น้องเนาะ เอาสายวิ่งสายหลุดนะพี่น้องเด้อไผโศกไผมันพ่อแต้มก็ดีใจนำเนาะพี่น้องเนาะ ครับวันนี้พ่อแต้มพามาสรุปต่ออีก นะครับ เอาชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มก็จะเอาตามนี้เฮ็ดนี่เนาะพี่น้องเนาะชัดเจนเนาะ ครับพ่อแต้มจะเริ่มเลยเด้อพี่น้อง เริ่มจากปู่โคราชก่อนพี่น้อง ปู่โคราชงวดที่ผ่านมาเลขวิ่งเข้าทั้งบนทั้งล่างนะพี่น้องเด้อ ครับงวดนี้ปู่ให้มาพี่น้อง บนล่างวิ่งโลดเก้ากับสามเน้นที่สามพี่น้อง เก้ากับสาม สาม เก้านะครับ ครับเก้าสามสี่สามห้าสามตัวเน้นนะพี่น้องเนาะ เอามากหลักใดกับพิจารณาเบิ่งนะพี่น้องเด้อ ครับที่สำคัญก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำนะครับ แคปหน้าจอครับผม ครับโปรแกรมขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆนะครับเด้อปูโคราชเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่อันนี้มาใหม่ได้อพี่น้องเด้อแม่น้อย ครับส่งมาให้ งวดนี้เป็นงวดแรกนะพี่น้อง ครับแม่น้อยให้มาบนล่างวิ่งรูดสี่กับสามพี่น้อง สี่กับสาม สาม สี่นะครับ เอาสี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสามห้าสามหกสามเจ็ดพี่น้องเน้นสี่หกสามเจ็ดได้พี่น้องเด้อ ครับกันเบิ้ลก็เบิ้งไว้นำได้พี่น้องสามสามสี่สี่นะครับเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับโปรแกรมขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อแม่น้อยเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อผู้ใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ พ่อผู้ใหญ่บนล่างวิ่งรูดสี่กับศูนย์เน้นที่สี่พี่น้อง สี่กับศูนย์เน้นที่สี่ ศูนย์ สี่นะครับ ครับสี่แปดสี่ศูนย์สี่หนึ่งตัวเน้นนะพี่น้องเด้อ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับโปรแกรมขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อผู้ใหญ่เนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่ศูนย์เจ็ดพี่น้อง ปู่ศูนย์เจ็ดบนล่างวิ่งรูดสี่กับห้าเน้นที่สี่พี่น้อง สี่กับห้า สี่ ห้านะครับ สี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าตัวเน้นเนาะพี่น้องเนาะ เอามักสอบตัวใดกับพิจารณามึงได้พี่น้องเน้อหลักสามหลักห้าเนาะพี่น้องเนาะ ที่สำคัญก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำนะครับ แคปหน้าจอครับผม ครับโปรแกรมขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆนะครับเด้อปูศูนย์เจ็ดนะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อช่างคมนะพี่น้องเด้อ ครับพ่อช่างคมงวดที่ผ่านมากับเข่าสองหกเด้อพี่น้องเด้อเข้าตัวกลับนะครับ เอางวดนี้บนล่างวิ่งรูดสามกับสี่เน้นที่สี่พี่น้อง สามกับสี่ สาม สี่นะครับ เอางวดที่ผ่านมาตัวเน้นบ่เข่าเด้อพี่น้องเด้อเข่าตัวที่บ่เน้นนะครับ เอามักสอบจะได้กับพิจารณาเมืองเนาะพี่น้องเนาะแคปหน้าจอครับผม ครับขอเตรียมขอขอบคุณในหลายๆนะครับเด้อพ่อช่างคมเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่แม่ยายนงนะพี่น้องเด้อ แม่ยายนงงวดที่ผ่านมาเลขวิ่งมาน้ำกันนะพี่น้อง ครับบนล่างวิ่งรูดเจ็ดกับสามเน้นที่เจ็ดพี่น้องเจ็ดกับสาม สาม เจ็ดนะครับ ครับตัวเน้นคือท่าซีไปนะพี่น้อง ครับแคปหน้าจอครับผม ครับโปรแกรมขอขอบคุณในไลน์ด้วยครับเด้อแม่ยายนงเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อฉลองนะพี่น้องเด้อพ่อฉลองงวดที่ผ่านมากะวิ่งสามตัวเดียวพี่น้องมาเลย ครับงวดนี้บนล่างวิ่งลูดเจ็ดตัวเดียวนะพี่น้อง เจ็ดตัวเดียว ตาม เอาเลขบัวลายหางนะพี่น้องเด้อ แคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณในหลายนะครับเด้อพ่อฉลองเนาะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนคนริมทางพี่น้อง เซียนคนริมทางบนล่างวิ่งลูดหนึ่งกับสองพี่น้องหนึ่งกับสอง หนึ่ง สองนะครับ ครับเน้นๆนะพี่น้องเด้อแปดหนึ่งแปดสองเก้าหนึ่งเก้าสองนะพี่น้องเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนคนริมทางเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนหยวนนะพี่น้องเด้อ เซียนหยวนงวดที่ผ่านมากับเขาได้พี่น้องเด้อสองหกหกสองนะครับเนาะ ครับบนล่างวิ่งลูด สองกับสามพี่น้อง สองกับสาม สอง สามนะครับ เอาเน้นๆนะพี่น้องที่ท่าสีไว้นะพี่น้องเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณในหลายๆนะครับเด้อเซียนหยวนนะครับเนาะคอยเข่าคอยปังปังอีก ครับที่สำคัญอย่าลืมกลับตัวไว้นำเด้อพี่น้องเด้อ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนชัยวานพี่น้อง เซียนชัยวาน งวดที่ผ่านมาหกสองเข้าตรงๆได้อพี่น้องเด้อเซียนชัยวาน ครับงวดนี้ให้มาบนล่างวิ่งลูดสี่กับห้าพี่น้อง สี่กับห้า สี่ ห้านะครับ ครับเน้นหนึ่งสี่หนึ่งห้าสองสี่สองห้าได้พี่น้องเลิกกันเบิ้ลสี่สี่ห้าห้านำนะครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับโปรแกรมขอขอบคุณในหลายๆนะครับเด้อเซียนชัยวานเนาะครับเนาะคอยเข้าปังๆอีกนะครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนหนองคายพี่น้อง ครับเซียนหนองคาย งวดที่ผ่านมาเข้าตกกันนะพี่น้องเด้อเซียนหนองคายหกสองเข้าตรงๆนะครับ หาบนล่างวิ่งรูดสองกับสามพี่น้อง สองกับสาม สอง สามนะครับ ครับเน้นสองห้าสองเจ็ดสามห้าสามเจ็ดได้พี่น้องเด้อ เอามักสอบตัวเลขกับพิจารณาเมืองเนาะพี่น้องเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับโปรแกรมขอขอบคุณในหลายๆนะครับเด้อเซียนหนองคายเนาะครับเนาะ ครับสุดท้ายท้ายสุดเด้อพี่น้องเด้อก็คือของพ่อแต้มเนาะครับเนาะ นี่นะครับ บนล่างวิ่งโลดหนึ่งกับสองพี่น้อง หนึ่งกับสอง หนึ่ง สองนะครับ เอาผิดพลาดประการใดพอเตรียมกราบขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะพี่น้องเนาะ ครับตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ เอาป่านนี้พอเตรียมภาพมานับคะแนนนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับคอยเข้าคอยปังปังงวดนี้นะครับเนาะ เห็นแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ครับศูนย์ หนึ่งคะแนนนะพี่น้องเด้อหนึ่งสองคะแนน สองสี่คะแนน สามห้าคะแนน สี่โอ้สามหกคะแนน สี่ห้าคะแนน สองโอ้ห้าสองคะแนนหกไม่มีคะแนน เจ็ดสองคะแนนแปดไม่มีคะแนนเก้าหนึ่งคะแนนพี่น้องฉะนั้นแล้วเด่น สาม ลองเด้อพี่น้องเด้อสี่กับสองนี่พี่น้อง นะครับ มานี่ ระหว่างสามกับสี่นี่พี่น้องคะแนนห่างกันคะแนนเดียว มานี่สี่ หาคะแนนทำกันนะพี่น้องเด้อสูสีกัน ก็เตรียมมาให้ นะครับ ครับ บาดนี้ส่วนตัวรองเด้อพี่น้องเด้อ รองนี่สี่คะแนนกับบ่ไกลกันหลายนะพี่น้อง ใส่คนละสีเด้อพี่น้องเด้อ เอาพี่น้องก็ลองจับใส่กันเบิ่ง สามสอง สามสี่สี่สองพี่น้องตามนี้เนาะพี่น้องเนาะ ครับพี่น้องชัดเจนแล้วเนาะพี่น้องเนาะเด่นสามรองสี่กับสองนะพี่น้องเด้อ ระวังสามกับสี่พี่น้องคะแนนห่างกันคะแนนเดียวสองคือกันนะครับ เอาผิดพลาดประการใดพอเตรียมกราบขอโทษขออภัยได้พี่น้องเด้อสายวิ่งสายหลุด ครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะพี่น้องเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ เอาฉะนั้นแล้วพอเตรียมขออวยพรคอยเขาคอยปังปังอีก ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้สุขๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ เอาอย่าลืมพี่น้องเขามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พอเตรียมน้ำแดงเนาะครับเนาะ ทางช่องตะวันพาโชค Channel ได้พี่น้องเด้อฝากกดติดตามไว้นำกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะพี่น้องเนาะ ครับเอาสำหรับคลิปนี้พอแต้มก็มีแค่นี้พี่น้อง ครับพอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม